คลิปนี้ผม MrHotsia แนะนำโจ๊กนะครับร้านชื่อ โจ๊กลุงหมายนะครับอยู่ตรงตลาดเช้าของ พะเยาครับตรงชิดพาณิชย์นะครับ ก็เปิดสัก7 โมงวันนี้อาจจะเปิดสายนะครับ ลุงหมายผมเอาโจ๊กธรรมดา1ถ้วยครับเดี๋ยวนั่งตรงนี้ ไปดูครับ ก็เมื่อกี้ผมมาแล้วรอบหนึ่ง memory หมด เลยมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ให้ดูบรรยากาศยามเช้านะครับ โจ๊กสบายบุปลาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนชิมด้วยครับไม่ได้ ชิมพวกนี้ให้ดู แบบจบๆนานแล้ว โจ๊กกำลังคนเลยครับ ธรรมดาถ้วยละ25ใส่ไข่5 30นะ ธรรมดาครับ ก็ ตรงนี้ครับ จริงโจ๊กที่เนี่ยมีชื่อหลายร้านนะ ความอร่อยนี่ก็เขาบอกว่าอยู่ที่เราชอบนะ ผมเลือกจะกินร้านเล็กๆที่คุณลุงที่เขาขายกาแฟเขาบอกว่าเขาชอบร้านนี้ เข้มข้นผมก็จะลองชิมดูนะครับ อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวรายงานรู้เลยครับ ช่วงรอดูก็ทำกันดีกว่า เสร็จแล้วนี่ ตึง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  ตึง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  ตึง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  ขอบคุณครับลุงหมายครับมาแล้วครับ หน้าตา กล้องโซนี่รุ่นนี้นี่ขณะที่ผมถ่ายวิดีโอผมกดถ่ายรูปได้นะครับ เรียบร้อยครับ ผ่านไป2 นาทีแล้วครับ โจ๊กลุงหมาย ชิมเลยครับไม่ต้องปรุง ข้าวเข้มข้นมากเลยครับ บรรยากาศคนก็เดินมา ซื้อของกันครับ3 ปีที่แล้วเนี่ยผมมาที่หมู่บ้าน ชาวเย้าแล้วก็พักแบบโฮมสเตย์ที่นั่น2 คืนหรือ3 คืนนะครับ ยังคิดถึง ครอบครัวนั้นอยู่ นะครับ มีโอกาสจะต้องไปเยี่ยม
ลุงหมายโจ๊กใส่ไข่ด่วน
เข้มข้น เข้มข้นดีครับ
นี่จะสร้างกันเลยไป
อร่อยครับ
ครับแป๊บเดียว
บอกว่าอร่อยอยู่ไม่รู้มัน บอกรสชาติดีกว่า มันมีเนี่ยกรุบๆแล้วขิงมันแรง รสจะออกเค็มกว่า ร้านอื่นๆนะครับ รสอื่นผมกินรู้สึกมันจะไม่ค่อยเค็มนี่ไม่ต้องปรุงเลยเลยครับ จะออกเข้มข้นเลย รู้สึกมีรสเผ็ดแจมๆมาจากอะไรอ๋อน่าจะขิง ขณะเดียวกันนั้นก็มี คนเขา นะครับ สั่งโจ๊กไปถวายตุเจ้า พระนะที่นี่เขาเรียกตุเจ้านะครับ เราก็ดูเข้าไปเขาใช้ชีวิตทำนู่นทำนี่กันแล้วก็กินโจ๊กไปด้วย เวลามาเที่ยวก็อย่างนี้ครับ ก่อนครับกลัวกล้องตก โอเคครับ ครับ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมา อร่อยดี มันร้อนนะ อ๋อให้บอยกินทิมริมก่อน ไม่มีหมูแม่อร่อยอีก โอเคครับคำสุดท้าย เปรี้ยวสะใจครับพอแล้วปิด
ไปได้ เซล